ค่ะ <coughs> เดี๋ยวจะมาสอนการปอกมะละกอนะคะ บางคนคิดว่าการปอกมะละกอเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แต่ว่าปัญหาที่เกิดของการปอกมะละกอของคนส่วนมากอ่ะ จะช้ำนะคะ จะช้ำจะเละจะดูไม่น่ารับประทาน เอ่อ จากที่หญิงเคยทำงานโรงแรมมาก่อนนะคะ โรงแรมเขาก็จะปอกเป็นให้ได้เป็นทรงเนี้ย หั่นให้เป็นทรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนนะ อันดับแรกมะละกอสุกหนึ่งลูกล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วตัดหัว ตัดท้าย ตัดหัวตัดท้ายนะคะ ผ่าครึ่งค่ะ พอผ่าครึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ผ่าอีกครึ่งหนึ่งตามแนวยาวนะคะ ตามแนวยาว เสร็จแล้วเราจะเอียงมะละกอนะคะ แล้วเราก็จะหั่น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชอบไซส์ไหน หั่นได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ พอหั่นเสร็จแล้วแบบนี้ เดี๋ยวจะหั่นลงฝาให้ดูแล้วกัน สำหรับเวลาหญิงทำงานหญิงจะมีถังขยะข้างๆ แล้วเราจะทำงานได้เลย เราจะเอามีดออกก่อนนะคะ ใช้มีดเล็ก เอียง สี่สิบห้า องศาเข้าด้านตรงกลางนะคะ เห็นไหม เม็ดก็จะออกแล้ว เสร็จปุ๊บ คว่ำมาค่ะ ปอกจากปลายด้านนี้ ปอกจากปลายด้านนี้ วนมาวันด้านนี้ เห็นไหมคะ จะทานแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าอยากให้สวยงามนะคะ ถ้าอยากให้สวยงาม เราก็จะปอกมุม หั่นมุมนะคะ หั่นมุมใดมุมหนึ่ง มุมใด เอ่อ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ หั่นสอง เข้ามุมสองฝั่งอะค่ะ เข้าโค้งนะคะ สโลปเข้าโค้งสองฝั่ง ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าใครอยากได้สวยงามเป็นใบไม้นะคะ อ่ะ ก็อาจจะต้องใช้มีดเล็กกว่านี้ อ่ะ อันนี้แบบ หาแบบง่ายๆนะคะ ก็กรีดเอียงเข้าหาตรงกลาง สี่สิบห้า องศา ตั้งแต่โคนขึ้นมายันปลาย แล้วก็โคนขึ้นมายันปลายอีกหนึ่งครั้งนะคะ โคนที่โคนจะเล็กกว่า เอ่อ จะใหญ่กว่าด้านปลาย ทำให้เขาเซาะร่องเป็นตัว วี แล้วเนื้อมะละกอมันจะออกง่ายนะคะ เสร็จแล้วทำกลีบด้านข้าง ร่องกลีบด้านข้าง อันนี้มีดจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ เป็นมีดที่อยู่ในครัว ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ เห็นไหมคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง สังเกตการจับมีดนะคะ จะจับคล้ายๆแบบจับปากกาปากกา เนี่ยค่ะ ก็จะพร้อมทาน นะคะ อ่ะ เดี๋ยวปอกให้ดูอีกรอบนึง เซาะเป็นตัว วี เห็นไหมคะ ตรงกลางจะต้องเป็นร่องลึก เป็นตัว วี ลงไป กลับด้านมาปอกเปลือก เพราะว่าเวลามะละกอถ้าเราไปซื้อทานอ่ะ เขาจะปอกแบบเป็นยาวๆอ่ะ หญิงมีความรู้สึกว่ามันมันไม่น่ากินอ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างเรื่องมากกับการปอกผลไม้นิดนึง เวลาแม่หั่นเนี่ยจะไม่ถูกใจเลย นะคะ พวกสีขาวตรงนี้เอาออกให้หมดนะคะ บางทีมันจะทำให้ขมได้ โอเคค่ะ ลองทำกันดูนะคะ